นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมระเพปุตตัง ธนะกาโมระเพทนัง หัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวา มารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาหัตถวีสตินายกา สาเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสาภคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสะวเนไมหังอาสุงอานันทราวุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะ อุปารีนันทสีวรี เทลาปัญจะอิเมชาตานะราเตติละกามะมะ เซสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเทลาชิตะวันโตชิโนรสา ชรันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตะกังทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาระกัง คันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชทนัง อาสิเสสาปการสันติตา ชินานา นาวสัญยุตา สัพตัปปาการังกตา วาตะปิตาทิสัญชาตา พาหิลัญชัตตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชชันหิ วิหะรันตังมหีตเร สัทธาปาเรนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุระโค ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ จิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ จิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จารามิชินะปัญชเรติ